ข้อที่หกนะคะ ผลิตภัณฑ์ชูกำลังชนิดหนึ่งกำหนดปริมาณการบรรจุอย่างต่ำกล่องละ สี่ร้อย กรัม และกำหนดค่า เอ คิว แอล เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ การตรวจสอบทั่วไประดับ ไอ วี ผู้ตรวจสอบต้องการทราบว่าปริมาณการบรรจุเป็นไปตามเกณฑ์การบรรจุ ขั้นต่ำที่กำหนดไว้หรือไม่ หกจุดหนึ่ง จงหาแผนการชักตัวอย่างรูปแบบที่หนึ่งและรูปแบบที่สอง ภายใต้การตรวจสอบแบบปกติและแบบเข้มงวดจากตารางมาตรฐาน ถ้าล็อตมีขนาด หนึ่งหมื่น กล่อง หนึ่ง กำหนดรหัสอักษร N เท่ากับ หนึ่งหมื่น ระดับการตรวจสอบ ไอ วี จะได้รหัสอักษร N ดังตาราง ขนาดล็อตของเราก็คือ หนึ่งหมื่น นะคะ จะได้ ไอ วี เท่ากับเป็นรหัสอักษร N
มันรอแล้ว
สอง นะคะ เปิดตารางหาแผนการสุ่มชักตัวอย่าง เอ คิว แอล เท่ากับ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ รูปแบบที่หนึ่ง ได้ N เท่ากับ เจ็ดสิบ K เท่ากับ สองจุดหนึ่งสอง ดังตาราง K ค่ะ รหัสอักษรก็คือ N ขนาดตัวอย่างก็คือ เจ็ดสิบห้า เอ คิว แอล เท่ากับ ศูนย์จุด หกห้า ก็จะได้เป็น สองจุดหนึ่งสอง ค่ะ ส่วนรูปแบบที่สองได้ N เท่ากับ เจ็ดสิบห้า M เท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์ ดูได้จากตาราง M ค่ะ รหัสอักษร N ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า เอ คิว แอล ก็คือ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งจุดหกศูนย์ ค่ะ ข้อ หกจุดสอง สุ่มตัวอย่างโดยใช้แผนการ ชักตัวอย่างในข้อ หกจุดหนึ่ง หาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของการบรรจุไว้เท่ากับ สี่ร้อยหนึ่งจุดห้า กรัม และ สามจุดหนึ่งห้า กรัม ตามลำดับ จะตัดสินใจยอมรับหรือปฏิเสธล็อตอย่างไร จากโจทย์จะได้ x bar เท่ากับ สี่ร้อยหนึ่งจุดห้า x เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดห้า ในรูปแบบที่หนึ่ง ทราบข้อจำกัด lower limit L ก็จะเท่ากับ สี่ร้อย คำนวณค่า K cal เท่ากับ x bar ลบ L ส่วน S ก็จะได้ สี่ร้อยหนึ่งจุดห้า ลบ สี่ร้อย ส่วน สามจุดหนึ่งห้า ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ค่ะ เนื่องจาก K cal น้อยกว่า สองจุดหนึ่งสอง ดังนั้นจึงตัดสินใจปฏิเสธล็อต ส่วนรูปแบบที่สอง คำนวณดัชนีคุณภาพ คิว แอล เท่ากับ x bar ลบ L ส่วน S ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ค่ะ นำค่า จากนั้นนำค่า คิว แอล ไปเปิดตารางหาค่า พี แอล แต่เนื่องจากที่ n เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ไม่สามารถหาค่า พี แอล จากตารางได้ จึงประมาณค่า พี แอล จากแผนภูมิที่ n เท่ากับ เจ็ดสิบห้า z เท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ได้ หนึ่งร้อย p เท่ากับ สี่สิบแปด ดังนั้นค่า พี แอล เท่ากับ สี่สิบแปด เนื่องจาก พี แอล เท่ากับ สี่สิบแปด มากกว่า หนึ่งจุดหกศูนย์ จึงได้ตัดสินใจปฏิเสธล็อตค่ะ